ปัญหาโครงสร้างราคาพลังงานของไทยนะคะเกิดมาจากการบิดเบือนราคาโดยนโยบายจากรัฐบาลค่ะส่งผลให้เกิดความไม่เป็นธรรมกับผู้ใช้น้ำมันบางประเภทโดยเฉพาะผู้ที่ใช้น้ำมันเบนซินนะคะจะต้องจ่ายเงินที่มากกว่าเพื่อนำไปอุดหนุนผู้ใช้ก๊าซ LPG ให้ใช้ถูกกว่าค่ะติดตามรายงานจากคุณไกรโชติ พรหมิค่ะ
การใช้พลังงานนโยบายพลังงานเป็นนโยบายประชานิยมเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงกระทั่งจุดที่พวกเราคิดว่ามันควรจะพอแล้วควรจะพอได้แล้วแล้วก็เงินที่ หมดไปกับการอุดหนุนราคาพลังงานในช่วงที่ผ่านมาในรูปแบบต่างๆเนี่ย ก็เป็นเงินจำนวนมหาศาล LPG ก็ 200,000 ล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับ เป็นดีเซลถ้าคิดว่ารัฐสูญเสียรายได้ปีละแสนล้านบาท3ปีก็ 300,000 ล้านรวม2แหล่งมันก็ 500,000 ล้านบาท
น้ำมันดีเซลและก๊าซ LPG ถือเป็นสินค้าการเมืองที่ทุกรัฐบาลพยายามกดราคาให้ต่ำกว่าความเป็นจริง โดยอ้างว่าถ้าราคาสูงจะกระทบต่อต้นทุนค่าขนส่งและค่าครองชีพของประชาชน เงินที่นำมาอุดหนุนราคาดีเซลมาจากการลดภาษีสรรพสามิต ส่วน LPG มาจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง สิ่งที่ตามมาคือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้เชื้อเพลิง เพื่อรับอานิสงส์จากเชื้อเพลิงราคาถูก และใช้อย่างขาดประสิทธิภาพ
การใช้มันเพิ่มขึ้นเพราะว่าราคาน้ำมันมันแพงขึ้น คนเคยใช้น้ำมันเติมรถยนต์ คนก็บอกว่าไม่เอาละราคาน้ำมันมันแพง ก็เปลี่ยนจากใช้น้ำมันมาใช้ก๊าซใช่ไหมครับพอเปลี่ยนน้ำมันมาใช้ก๊าซปริมาณการใช้มันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น การใช้ก๊าซมันก็ไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอเราก็ต้องไปนำเข้าจากต่างประเทศ คราวนี้พอไปนำเข้าเนี่ยเราก็ต้องนำเข้าในราคาตลาดโลก ใช่ไหมครับ ราคาตลาดโลกมัน 800-900 เหรียญ แต่ราคาขายหน้าโรงแยกแก๊สมัน 333 เหรียญ ส่วนต่างตรงนี้เนี่ยรัฐบาลก็ต้องเอาเงินกองทุนน้ำมันไปอุดหนุน เงินกองทุนน้ำมันเก็บจากใครล่ะครับ เงินกองทุนน้ำมันก็เก็บจากผู้ใช้น้ำมันเบนซิน มันก็เท่ากับว่าผู้ใช้น้ำมันเบนซินก็กลายเป็นผู้แบกรับภาระ การนำเข้าใช่ไหมครับ เพื่อให้คนกลุ่มหนึ่งได้ใช้ก๊าซในราคาถูก ในขณะเดียวกันราคาที่มันถูกเกินไป มันก็ทำให้คนใช้มากขึ้น ใช้มากขึ้นก็ยิ่งต้องนำเข้ามากขึ้น ยิ่งนำเข้ามากขึ้นก็ต้องยิ่งอุดหนุนมากขึ้น อันนี้มันก็เป็นวงจรชั่วร้ายที่มันเป็นงูกินหางที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานเสนอว่าการปฏิรูปโครงสร้างราคาพลังงานควรให้ความสำคัญกับการสร้างความเป็นธรรมกับผู้ใช้พลังงานทุกกลุ่ม มีราคาที่สะท้อนต้นทุนเพื่อให้เกิดการใช้อย่างมีประสิทธิภาพ และราคาพลังงานจากฟอสซิลต้องไม่ต่ำจนเกินไปจนพลังงานทดแทนเกิดขึ้นไม่ได้
การทำก็แน่นอนครับก็ต้องมาปรับโครงสร้างราคาพลังงานทั้งระบบ อันแรกเลยเนี่ยก็ต้องมาดูเรื่องของโครงสร้างภาษีสรรพสามิตเราเก็บจากผู้ใช้เบนซิน 95 เนี่ย 7 บาท นะครับเก็บจากผู้ใช้แก๊สโซฮอล์6บาท30นะครับแต่เก็บจากผู้ใช้น้ำมันดีเซลเนี่ย ครึ่งสตางค์เท่านั้น จากเดิมที่เคยเก็บอยู่5บาท31ก็ลดลงมาเหลือเพียงแค่ครึ่งสตางค์อันนี้ก็ต้องมาทบทวนกองทุนก็เหมือนกันครับกองทุนตอนนี้ก็เก็บจากน้ำมันเบนซิน95อยู่ลิตรละ10บาทเพราะฉะนั้นผู้ที่ใช้น้ำมันเบนซิน95เนี่ยก็จ่ายภาษีสรรพสามิต7บาทจ่ายเงินเข้ากองทุน10บาทก็เป็น17บาทแล้วก็จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มอีก3บาทกว่างั้นทั้งหมดเนี่ยผู้ใช้เบนซิน95จ่ายถึง21บาท21บาทนี่เท่ากับประมาณ 41% ของราคาขายปลีกเลยนะฮะในขณะที่ผู้ใช้ ดีเซลเนี่ยจ่ายเพียงแค่2บาท20เอง นะครับก็คือจ่ายภาษีสรรพสามิตแค่ครึ่งสตางค์แล้วก็จ่ายเงินเข้ากองทุน25สตางค์แล้วก็จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มอีกประมาณบาทกว่าๆรวมแล้ว2บาท20 2บาท20นี่มันเท่ากับประมาณ 12% ของราคาขายปลีกเท่านั้นเองนะครับงั้นตรงนี้ก็ต้องมาดูให้มันเกิดความเป็นธรรม
สิ่งที่สำคัญคือต้องดำเนินการโดยเร็ว เพราะขณะนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เนื่องจากคสช.มีอำนาจเต็มที่จะปฏิรูป ขณะที่ราคาพลังงานในตลาดโลกอยู่ในระดับที่ไม่สูงจนเกินไป ไกรโชติ พรหมิ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน